วันนี้ผมมีพระมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสม นี่คือเหรียญโชคดีของหลวงปู่แผ้วปวโรเกจิชื่อดังแห่งจังหวัดนครปฐมขึ้นชื่อเรื่องประสบการณ์พระเครื่อง โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญโชคดีของท่านที่เพิ่งจะมีการปลุกเสกไปเมื่อช่วงประมาณวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง โดยเหรียญที่นำมาให้ชมในวันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำจัดสร้างอยู่ที่ประมาณ 1,999 เหรียญไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ลักษณะของเหรียญด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วตัวพิมพ์องค์พระก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างสวยงาม มีการต่อโค้ดเฮงตรงบริเวณด้านหน้านะครับ และด้านหลังจะมีการใส่คำว่าโชคดีเป็นลายกนกไทย ซึ่งเหรียญเนี่ยรูปทรงก็จะล้อพิมพ์มาจากหลวงพ่อเกษมเขมโก เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเหรียญหลวงพ่อเกษมไว้ให้นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเหรียญที่หลวงปู่แผ้วเขาล้อพิมพ์มา เพิ่งจะปลุกเสกได้เมื่อไม่นานนี้เอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้วที่ราคาเล่นหานั้นยังไม่แพงนะครับ เป็นพระใหม่ที่เพิ่งออกเมื่อไม่นานนี้เอง ราคายังสามารถจับต้องได้อยู่ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีนะ ถ้าเป็นหลวงปู่แผ้วบางรุ่นเนี่ยราคาออกวัดเนี่ยองค์ละ 600 กว่าบาทเลย แต่เหรียญนี้บอกเลยว่าไม่ถึง ใครที่สนใจเหรียญนี้นะครับผมมีแบ่งปันเปิดให้บูชานะครับองค์ละ 300 บาทฟรีค่าจัดส่งมีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับรับประกันแท้ทุกกรณีใครสนใจก็ ปิดมาได้นะครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับ เราก็มีช่วงไลฟ์สดนะครับ ตั้งแต่ 3 โมงนะครับจนถึง 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับนะ ตั้งแต่ 1 ทุ่มจนไปถึง 4 ทุ่มนะครับนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันครับ